ตัวนี้ได้อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่ไหมบ่ใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนไหม ผสมพันธุ์โอ้บ่ใหญ่จ้ะ เพิ่น อัปดุยกัน เลยดูมันใหญ่ แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นกลมกลืนกับ ถ้าบ่มีถุงมือนี่ถลอกหมดมือเอา ฝรั่งเขาจะมาหาแป๊บเดียวแล่นเข้าใน ห่มเขาจะเอาห่มมา แดดเขาจะแดด ออกมาแม่ ทางนี้ง่าย อือฮึ เอาปลา ตัวเมีย เมียอยู่นี่ไง ท้องไหม ไม่ท้องเอาไป เริ่มจะขึ้นแล้วใช่ไหม ออกมาออกมา โอ้ย ตัวน้อยเจ้าคือมากัดค่อยห้าวเป้งแท้เจ้านี่เด้อ บ่เอาแล้วค่อยเครียด กัดแห้งพร้อม คูดอีหยังนี้ พลึกพล่ำแท้ ปาดหอยตลับแน่เลยนี่ แม่นบ่ฮะ หอยข้างบ่ซะ คือมา เพื่อมีหลงเหลือค่อยเบิ่งก็เด้อ อายผู้อยากรู้ ไว้นะพลึกแท้ขูดนี่ เบิ่งผู้ น้ำหอดฝั่งนี้จักเถื่อ น้ำเราบ่เคยลงป่านนี้นะ ตรงนี้ ใหญ่อยู่นะเนี่ย ออกมาหาแม่ เอ๊ะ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  มีอีกไหม เอาเมียแกออกมาด้วย พ่อใหญ่มา ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน อันนี้มันสิเป็น หอยแมงภู่ที่เขาเจ้าพัดมาจาก ฮะ อัพเนาะ พัดมาจากฟาร์มที่เขาเจ้าเฮ็ดเก็บจ้ะ เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะเยอะอยู่ เอาไปกินดูก่อนนะ นี่ พัดมาจากฟาร์มนั่นแหละจ้ะ มันก็อยู่อย่างนี้ ลมแห้งเนี่ยเด้อมันนี่นะ นี่กินได้อยู่ เพราะว่าแบบนั้นนะมันกินบ่ได้ มันติดอยู่กับ เนี่ยนะ ดีกว่าไม่เดินมาโอ้เน่าตัวนี้ได้อยู่ บ่อึดขับนี้ โอ้ค่อยได้กินหอยแมลงภู่ที่มาหาเองแล้วแหละ เพิ่นก็มาติดกับเกาะแบบนี้ เพิ่นพัดมา เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอันนี้อยู่นี่ โอ้เยอะอยู่ปะ เก็บหอยก่อน กับการเก็บหอยแมลงภู่บาทนี่ค่อย บ่หลายได้ อันนี้ใหญ่ โอ้ผู้บ่าวก็มาตึกคลิปตึกอันนี้ซ้ำตึกเบ็ด ปู ใหญ่อยู่เลย เอา จะบ่ปิดคอยดอก มาคอยสีอ่างพ่อใหญ่นี่ บ่ใหญ่ปานใดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ใช่ โอ้
Oh my God.
คือมันพัดมาแล้วมันก็จะติดอยู่ตามอย่างนี้นะคะ ไม่เยอะแต่ก็มีนะ เนี่ย ไป ยังไงปะ เห็น สิ
Yeah,
นี่ ไป Compare from nature.
อึ๊บล่ะ นี่ นี่ก็เนเจอร์แล้วล่ะนี่ป้าเอ้ย
Some crab want to escape.
ลา
Big one close to go.
<laughs> Not happy อะ
There's one more hour and now that we are here.
มาในถ้ำเรามาเจอหอยแมลงภู่ ปกติก็จะไม่เจอนะคะ เข้ามาในถ้ำเลยเจอ ก็ไม่ใหญ่ สักเท่าไหร่แต่ก็เอาได้อยู่ อันนี้มาจากธรรมชาติ มันสิหนักกว่า เอาได้อยู่นะป้า ได้อยู่ได้อยู่ เอามาเบิ่งว่ามันสิมีเนื้อหลายบ่ โอ้ย หอยจูบอันนี้ขึ้นห้างแพงนะเนี่ย ที่ไอเคยเห็นให้เบิ่งนั่นแหละ ที่มันน้อยไหม ถ้ามันใหญ่นี่คือ อร่อยนะจ๊ะหอยจูบอันนี้ อันนี้หอยจูบเปลือกบาง อันนี้หอยจูบเปลือกหนาอันนี้ไม่ขึ้นราคาไม่มีในห้าง เปลือกนี่มึงปอดปะ ไปเลี้ยงแม่เนาะ ได้เยอะมาก
Yeah, should show to.
5 กิโลแล้วปะ
Yes.
มึงนี่
My God.
มีใครอยากได้ว่าไอชีแชร์เนี่ย อ๋อมีแต่ตัว ใหญ่
Let's do it at home. It will be
ๆฮะ
better.
โอเคนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยววันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆที่จะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บิซูบิซู